สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวMATHUSORN RODNEN ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ มาจากหัวหินค่ะ ก็เกมการเล่นวันนี้ค่อนข้าง ช่วงแรกจะมี driver หลุดไปบ้างค่ะ แต่ว่าช่วงหลังก็ driver เริ่มเข้า แล้วก็ approach ก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็ putt ก็ คือมันไปอยู่ในระยะที่ putt แบบง่ายอยู่แล้วค่ะ ก็เลยทำให้ putt เข้ามือด้วย รอบหลังก็เลยทำเก็บได้เยอะหน่อย ส่วนมากจะเป็นช่วงระยะประมาณหนึ่ง หนึ่งคันธงกับครึ่งคันธงค่ะ เฉลี่ยกันเลย สภาพสนามค่อนข้างโอเคเลยค่ะ กรีนก็ดีค่ะ แต่ว่าจะมีแบบฝืดบ้างเล็กหน่อยเพราะว่าเพราะว่าแบบฝนมันตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยรวมโอเคเลย ก็จริงๆก็เอ่อที่คาดหวังไว้ในตอนแรกก็อยากได้ top five เนี่ยแหละค่ะ เอ่อน่าจะประมาณ ห้าถึงหกเนี่ยแหละค่ะแถวๆนี้เพิ่ง turn pro เมื่อต้นปี ปกติหนูจะซ้อมอยู่ที่สนามซีพายที่หัวหิน ก็ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยส่งแรงเชียร์ให้เฟิร์สแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกๆคนในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะคะ